สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงพันธุ์นอกเด้อนะ ก็ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องเอฟซี พี่น้องทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นรายละเอียดต่างๆ จากไลฟ์สดนำแน่นะ แล้วคอมเมนต์ต่างๆ ในหลาย ลุงทำที่ครับพี่น้อง พี่น้องฟังครับ เป็นจริงคือแบบไหนยังไงนะครับ ก็สืบเนื่องจากว่ามีน้องหนึ่งนะ เพิ่นได้พูดที่ในวันที่เราเดินไปศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนั้นนะครับ ในส่วนของรถเนาะ ก็ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกนะครับ ก็ได้ทางคุณลุงลุงแตนนะครับ ให้นำน้องคู่ครับร่วมไปกับคณะป่าของเฮานะครับ ก็ในส่วนของรถนะครับมื้อนั้นนะครับที่ได้พูดคุยกันไว้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีผู้ใดแน่ที่จะขอไปนะ แต่เนื่องจากว่า <coughs> ตามทราบที่เราอยู่ด้วยกันเนาะ ที่อยู่ในพื้นที่โคกหนองนานี่ เราได้คุยกันนะครับ ก็คือหนึ่งมีลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อเป็นคนขับนะครับ สองก็คือมีบ่าวนุหลานลุงพลนะครับ สามก็คือของคุณลุงจิมมี่เรื่องจริงนะครับ สี่ก็คือกัปตัน ห้าโกโกไลท์นะครับ ก็คือมีน้องปังปอนนะครับพี่น้อง แล้วก็อีกผู้หนึ่งนะครับ หมวดเดอร์ หมวดฟื้นเดอร์นี่ <coughs> มีปัญหาเรื่องเจ็บแข้งเจ็บขานะ ทีนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแล้วล่ะ ก็พยายามที่จะถามว่า มันก็มีการแปลงมีอะไรต่างๆ ก็พยายามเบิ่งอยู่ว่า อย่างลุงจิมมี่นี่ก็รอรถอยู่ เพิ่นจะไปเองได้ไหมไงอะนะ แต่พอสุดท้ายนะครับ ตอนเย็นก็คือ ก็พอดีน้องเพิ่นมาถามอีกนะครับว่า ผมเดินทางไหม ผมก็ไม่ให้คำตอบอะไรอะนะ ดูก่อน แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือที่นะครับ ตอนค่ำแล้วล่ะนะครับ ที่เราจะได้เดินทางนะครับ แต่คนที่เราได้คุยกันนี่ เราแบบไหนก็ถ้าพร้อมสะดวกไม่สะดวกเราก็จะได้คุยกันง่ายขึ้น แต่ว่าในกรณีของน้องนี่เราก็ชัดเจน เพราะว่าทุกคนก็มีรถกันเป็นการส่วนมากแล้วนะ เฮากับทุกคนนั่นแหละร่วมบุญด้วยกันนะครับ ทีนี้พอดีคุณป้านะครับ ทางป้าแตนครับ ได้สอบถามผมนะครับ ผมก็เลยเล่าให้เพิ่นฟังตามที่ผมได้บอกละ มีไผยังไง เพิ่นก็ว่า ในเบื้องต้นพี่น้องของเราด้วยกันเนาะนะครับ ก็มีหลายหลายท่านนะครับ ก็ค่อยคุยกันว่ามีของน้องผู้หนึ่งนะครับ <coughs> ในของน้องเพิ่นน่ะ เพิ่นก็บอกว่า ถ้าสมมุติว่าเพิ่นมีรถ เพิ่นรถไปเป็นการส่วนตัวเองก็น่าจะสะดวกกว่านะครับ งานนั้นผมก็เลยได้เพิ่นใกล้นี่แหละ <coughs> ไอ้ส่วนที่การเดินทางนะไปอีก ไปเองที่จะเดินทางไปศรีสะเกษนะ ก็เลยน้องเพิ่นก็ตกใจอยู่นิดนึงนะครับ เพิ่นก็บอกว่า เอ้า แบบไหนยังไงอะนะ ผมก็เลยบอกว่า ซึ่งในความรู้สึกของผมอะนะ ก็คือผมไม่อยากบอกว่าทางคุณป้านะเป็นคนบอกนะครับ กลัวเพิ่นเอาไปคิดอย่างอื่นนะ ผมก็เลยบอกว่า ถ้างั้นก็เอาแบบนี้ซะ อันเจ้านะบ่ต้องคิดหยังหลายเด้อ แล้วก็บ่ต้องคิดดอกว่ามันคือหยังแบบใดจังใด เพียงแค่เจ้านะหารถไปเอง ผมเชื่อว่าเจ้านะไปอยู่ เจ้าไปเจ้ามาเจ้าก็อยู่อะนะ และบัดนี้ผมก็เลยบอกว่าช่องเล็กช่องน้อย ช่องที่มียอดวิวน้อย เพิ่นกะรถไปเองก็ประมาณนั้น แล้วผมก็บอกของเฮาแล้วที่เฮาได้มาถ่ายคุณลุงป้านะครับ ซึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า คือตรงนี้มันเป็นที่ของป้าลุงพลป้าแตนเนาะ สิ่งที่เฮาเชื่ออย่างหนึ่งคือสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของที่จะให้เราได้มาถ่าย บางทีบางหลายช่องที่อยู่กับทางคุณลุงคุณป้านะครับ ลุงพลป้าแตนมาตั้งนาน แต่ว่ายังไม่มีโอกาสนี่ เพราะฉะนั้นเรามาเพียงแค่ช่วงระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งสั้นๆนะครับ เราได้เข้ามาถ่ายนี่ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ก็ถือว่าของเฮาแล้วที่เฮาได้มาถ่ายครับ คำที่ผมก็คือบุญเฮาแล้วได้มาถ่ายนะครับ ผมขอยืนยันนะคือ การตรงองค์พระธาตุพนม องค์พ่อจิตนาคานาคราชครับ ผมไปลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อนี่บ่อยากมีปัญหากับไผพี่น้อง แล้วก็บ่อยากให้ไผมามีปัญหากับผม เพราะว่าแค่ผมจะลงคลิปจะเอาตัวเอง ผมก็แทบจะไม่รอดแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ คลิปผมก็ยอดวิวก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ไปอันนั้นดอก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำว่าบุญของเฮาแล้วที่เฮาได้มาถ่าย อันนี้ผมพูดจริง แต่คำอย่างอื่นที่มันนอกเหนือจากนี้ผมไม่เคยพูดนะ ทุกคนที่มาอยู่นี้นะครับ คือผมให้เกียรติทุกคนนะครับ แล้วผมไม่ใช่เจ้าของที่ จะทำอะไรยังไงต่างก็ต้องขออนุญาตคุณลุงคุณป้าโดยตรงอยู่แล้ว เป็นสิทธิ์ของเพิ่นครับ ในส่วนนั้นนะครับ อันนี้ผมนำเรียนพี่น้องด้วยความเคารพ นี่แหละครับ นี่คือความเป็นจริงที่ผมพูดออกมา เป็นคำพูดที่ออกจากปากผมพี่น้อง ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็คือฮักแพงแบ่งปันสมานสามัคคีเป็นพี่เป็นน้อง ผิดตกก็ขออภัย ผิดใจก็ขอโทษครับ แล้วก็รักนะจุ๊บๆครับ ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อก็ประมาณนั้นครับ แค่จะเอามันก็จะไม่รอด จะไป <coughs> มีเรื่องมีราวกับคนนั้นนี่ บ่ได้ครับพี่น้อง ผมไม่เคยคิดข้อนั้นนะครับ อันนี้คือเรียนพี่น้องด้วยความเคารพนะครับ
แต่ว่าสิ่งข่าวสารที่เราได้รับมา เขาพูดว่ายังไงนะ
คือตามที่ผมได้ฟังได้เห็นมาเนาะ ก็คือว่า
ไลฟ์สดอะ
จะมีอยู่ข้อหนึ่งว่า คล้ายๆกับว่ามาหวงยอดวิวยอดปั่น หรือหอยยอดไลค์อะไรต่างๆ ซึ่ง <coughs> คือแต่ละช่องก็มี FC ของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็การที่แต่ละช่องนะพี่น้อง FC รู้ดีว่าแต่ละช่องอะไรเป็นยังไง รู้จักนิสัยใจคอ ส่วนใครจะดูดูน้อยก็แค่แต่พี่น้องนะครับผม ได้หวงได้ห่วงอยู่ในข้อนั้นนะครับ อันนี้คือเรื่องยอดวิว แล้วก็ที่จะเข้ามาตรงนี้ ในที่เห็นส่วนตัวนี่ ผมไม่ใช่เจ้าที่ผมไม่ใช่เจ้าของ ผมไม่ใช่ลุงพลป้าแตนครับ ขออนุญาตเพื่อน ในเห็นส่วนตัวแบบนั้น แล้วก็เป็นความจริงด้วย ในการพี่น้องยูทูบเบอร์เฮาที่ประชุมกันมาก่อนก็60กว่าช่อง เราก็รู้กฎแบบหุ้กากันอยู่ เราบางอย่างเราคุยกัน ก็โอเคแบบนั้นนะแบบนี้นะแล้วก็ คือมันไม่ค่อยมีปัญหากันอยู่แล้ว ถ้าเรามีปัญหากันเราก็เคลียร์กันด้วยความ
ใช่
เป็นพี่เป็นน้องคุยกันได้สบายประมาณ
เราจะเคลียร์ เราจะกันหลังไมค์
ครับ อันนี้คือในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ แล้วอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า บุญของมึงแล้วที่มึงได้ถ่ายนะครับ อันนี้โดย ของลุงพันธมนบ่มีครับนะครับไม่เคยพูด และก็บ่ได้ว่าอีหลีครับ ผมยืนยันจากผมนะครับ ถึงคุณจะมาแค่วันแรกนะหรือไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์ก็อย่าผมไม่เคยอันนั้นนะครับ อันนี้ผมนำเรียนด้วยความเคารพเลยนะครับว่า บุญของมึงแล้วที่มึงได้มาได้ถ่ายนะ ผมยังให้ความรักพบพี่น้องทุกคนทุกท่าน การที่เราจะอยู่ในโลกใบนี้อย่างสันติสุข เราก็ต้องมีความรักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันพูดมาตลอด ผมบอกเคยแบบนั้น ก็คือว่าหนึ่งเรื่องยอดวิว ก็ต้องสงสัยเด้อผมมีห่วง สองเรื่องคำพูดที่ว่าบุญของมึงแล้วที่มึงมาได้ถ่าย ออกจากปาก มีแต่บุญของเฮาที่เฮาได้มาถ่ายกับทางคุณลุงคุณป้าคนฟังแล้วจะไปพูดยังไง อันนั้นมันสิทธิ์ของเขาของเพื่อน ผมไม่สามารถ พูดแทนเพื่อนแต่สิ่งที่ผมพูดปากผม ปากลุงพันธ์ในบ้านนอกเด้อคือเท่านี้ต้องเลยนะครับ และข้อหนึ่งก็คือการจะมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นต้องขออนุญาตใคร ผมไม่ใช่เจ้าของที่ ผมไม่ใช่ ผู้ที่มีอำนาจตรงนี้ผมบ่แม่น นะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่คือคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนเพิ่นนะครับ มีปรึกษาหารือกันพูดคุยกัน เราอยากเป็นพี่เป็นกันนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ห่วงว่า ยอดวิวยอดคลิปอะไรต่างๆ ผมบอกแต่พี่น้องว่า <coughs> ในแต่ละนะให้ไปดูช่องอื่นจนทั่วโลกให้มันหมดซะก่อน ก่อนนอนจะมาเบิ่งของลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อ นะครับ เพราะว่าผมไม่ทันเพื่อนอยู่แล้ว เพราะนั้นผมไม่มีข้อแม้ใดๆในส่วนนั้น เพราะนั้นผมขอยืนยันนะครับว่า บุญหัวมึงแล้วที่มึงมาถ่ายได้มาถ่ายนะ บ่แม่นจากปากผมแล้วก็ไม่ใช่ครับ บ่แม่นอีหลี ข้อที่สองก็คือหัวยอดวิวไลค์บ่ได้อยู่ในหมากหัวใจของผมครับ ข้อที่สาม เราเป็นน้องอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนะครับ แล้วก็มีการใช้อำนาจบาตรใหญ่ หรือไป ชี้นิ้วบงการมันบ่แม่นผมน้องเลยนะครับ ถ้าพี่น้อง FC
ไม่มีไม่มีที่ไม่มีลูกน้อง
ครับที่พี่น้อง FC ที่ตามผมมาจะเข้าใจผม นะครับ พี่น้อง FC ได้นี่ แต่ถ้าเป็นพี่น้องยูทูบเบอร์ที่เราอยู่ด้วยกัน ยิ่งเข้าใจนะครับ ว่าลุงพันธ์ไทยเด้อเป็นแบบไหน
ใช่
ครับ อันนี้ผมขอยืนยันด้วยความเข้าเลยนะครับ ว่านี่คือความเป็นจริง นะครับเอา
พี่ชัย
มียังไงอยากเสริมเนี่ยไอ้
ครับ ขอคุยประเด็นที่ไปฟังในไลฟ์สดนะครับของช่อง นะครับเป็นยูทูบ อยากให้เคลียร์ชัดเรื่องประเด็นว่า ยูทูบเบอร์แอดมินนะครับที่บอกว่ายูทูบเบอร์และแอดมินช่องไหนช่องไหนครับที่ว่าไปหลอกต้มตุ๋น FC ตัวเนี้ยอยากให้กระจ่าง ระบุช่องมาถ้าคุณไม่ระบุช่องคุณไปพูดอย่างนั้นนะเท่ากับว่าคุณเหมารวมทั้งหมด
มันเหมารวม
นะครับคุณเหมารวมทั้งหมดเพราะฉะนั้นอยากให้ยืนยันแล้วก็เห็นว่าช่องนั้นช่องนี้เอ่ยชื่อช่องมาเลยนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อไม่ระบุอ่ะยูทูบเบอร์ ในละแวกนี้หรือยูทูบเขาอยู่นี้ทั้งหมดอ่ะ คนที่อยู่ในเนื้อหา อยากให้คิดและที่สุดคือว่าเรื่องที่เข้ามาใครต้อนหรือไม่ต้อนตัวนั้นมันอยู่ที่ตัวเราครับทำให้กลุ่มนั้นเขายอมเราหรือ ครับและเข้ากัน ไม่ใช่เข้ามาทุกคนต้อนรับคุณเข้ามาทุกคนก็ หน้าของแต่ละช่องแล้วเช่นกัน ก็อยากเข้าใจในจุดนั้นด้วยครับอย่าไปคิดอย่าไปใจจน เป็นประเด็น ในอีกประเด็นในเนื้อหาที่มันขัดแย้งหรือเกิดผลต่อได้หลาย ช่องเขานั่นอยู่ อยากให้ชัด
ผม ครับผมส่วนตัวผมเนาะก็ อยาก เนาะคนที่เอาไปพูดนะฮะ อยากให้มันกระจ่างไปเลย FC เขาคิด เมื่อคืนว่า ต้องเขาเนาะ ก็มี FC หลายๆเหมา ว่าเป็นช่างพงแม่มา อย่าทำให้ เขาคิดนะ มีอะไรพูดออกมาเลย นะ หรือไม่ ใช้ชื่อย่อก็ได้นะเอ่ยชื่อจริง แต่อยากให้ แบบว่า ไม่ใช่มาขึ้นเลย นะทางไม่ดีกว่า ไม่ให้มากันเลยนะครับให้เราคุยกันดีกว่าเนาะ นี่ก็ทัวร์ 2-3 วันแล้วนะ ผมกับแม่มานี่ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่รู้อะไร เอาไปทัวร์มาลงแบบนี้โอ้โหเมื่อคืนก็ดูโมโหนะฮะ ยอมรับว่าตัวเองโมโหมากเลยครับเมื่อคืน นะ ครับก็อยากฝากนะฮะทุกๆช่องนะ ที่มี ประเด็น นะครับ ก็ พูดตรงๆเลย
อยากให้เข้ามาคุยกันก่อน
นะ พูดแบบเพราะผมอยากพูดกำกวม ผมเป็นคนบ้านๆครับ ผมไม่ชอบครับนะไม่ชอบคนที่มาพูดแบบนี้นะ โอเคครับ
เชิญทั้งหมดครับ
ก็ยังเรื่องที่ว่าต้องคุณเข้ามาแล้วต้องมาให้ทุกคน take care คุณ ว่ามันไม่ใช่นะ
อืม
คุณก็มาทำงาน มาหารายได้ก็ทำงานหารายได้
ใช่
พวกเราก็ทำของเราแล้วจะเอาเวลาไหนไป take care ดูแลขนาดเราอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ย
ยังไม่ใช่แคร์กันเลย
แทบ บางทีก็แทบจะไม่มีเวลาที่มาคุยกันเลยนะจนกว่าลุงป้าจะเรียกประชุมหรือเรียกอะไรเราจะได้มาคุยกันเพราะทุกวันเราก็ทำหน้าที่ของเราเรา
ใช่
ก็ถ่ายคลิปของเราอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปแคร์หรอก คันเว้าตรงๆ อะ เพราะว่าต่างคนก็ใหญ่กันเบิดแล้วต่างคนก็ต่าง
ใช่ ใช่
เติบโตมีหน้าที่
ครับผม
มีนี่ทุกอย่างกันหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้อง
ให้ FC
ให้แคร์คุณ ไม่ให้คุณไปแคร์ใครเหมือนกัน
โอเคเนาะ
ขอบคุณครับ
ไหนก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะนะที่ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ที่ขอพูดมื้อนี้นะครับ ปกติผมก็บ่เคยมีปัญหากับไผนะครับ แล้วก็บ่อยากให้มันมีปัญหากับผมนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าสิ่งที่ตั้งอกตั้งใจเนี่ย ถ้าเรายึดคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนเป็นหลักเป็นประธานนะครับ เป็นผู้ที่เฮาบอกว่ารักป้า คุณลุงป้าลุงพลป้าแตนมีภาระหนักอึ้งมากกว่าเราครับ เล็กน้อย บางอย่างเราคุยกันได้ก็คุยกันไปนะครับ เล็กๆน้อยๆมันก็ถือว่าใช่อยู่นะ ผมอาจจะบ่มีการศึกษาสูง อาจจะเป็นแค่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะพี่น้อง แต่ว่าหัวใจผมยิ่งใหญ่เลยนะครับ
เกินร้อย
ผมเอาด้วยความเป็นข้อนี้นะครับ มันสามารถอธิบายออกได้
โอเคครับ
แต่ผมขอพี่น้องนะครับ ผมขอพี่น้องว่า เรื่องผมเอาไว้ทีหลังนะครับ ขออย่างหนึ่งนะ ขอความรักความจริงใจจากพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ ที่บอกว่ารักลุงรักป้า ฮักมากส่ำใดนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ เอาจังใดแต่นะครับ ไปเยี่ยมไปยามเนี่ย ให้กำลังใจผมนะครับ นายครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ใช่ สรุปให้หน่อยครับ อุ้ย สรุปอีกโม
สังคมตัด ดูเนาะ นะ ก็ให้ FC นะครับ ให้ FC หรือผู้ที่เสพโซเชียลนะครับ ได้คิดแล้วก็วิเคราะห์ในเนื้อหาความจริง หรือประโยคบางประโยคที่ออกจากบุคคลคนหนึ่ง หรือคนที่พูดต่ออีกคนนะครับ อาจจะการผิดในคำที่ประโยคเอาสื่อสารในโซเชียลนะครับ ตัวนี้ก็อยากให้คิดแล้ววิเคราะห์ดี เวลามีปัญหาอะไรอะไรเราก็คือมันไม่ใช่เพิ่งเคยเกิด แต่เราก็เกิดกันนะครับ แต่ถ้าแล้วหลังบ้านกันไปบ่อยยังเป็นไอ้นั่นนะคุยในหนึ่ง แต่ปัญหาอย่างนี้นะน่าจะคุยกันก่อน น่าจะคุยกันใหม่ก่อน ไม่ใช่ว่าผมเชื่อว่าคนที่เอายูทูบที่เกิดประเด็นเนี่ย เขามีเบอร์ยูทูบในห้อง แต่เขาไม่ แต่คุณไปคุยกับน้องคนที่ผมก็นะครับ เชื่อว่าเบอร์ผมเหมือนกันนะครับ งั้นก็ให้มาคุยนะครับ
ใช่
เราจะไม่ได้อยู่กลุ่มบัตร ก็ยังเป็นมิตรกับเพื่อนกันเราข้างนอกก็ยังคุยกันได้นะครับ เราอยู่ในอาชีพเดียว ก็ยังพิจารณาในเกิดครับ นี้ครับผม
ครับ นี้ก็
ครับขอบคุณมากครับ
นี้เนาะ
สู้